สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของช่องนะครับผมเป็นคลิป เปิดตัวนะครับผม สำหรับคอนเทนต์ใน ช่องนี้นะครับผมผมจะจะนำเสนอเกี่ยวกับการแชร์เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ สูตรคำนวณนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นงมงายนะครับ ไม่ดราม่ากันนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมถ้าชอบก็เก็บไปพิจารณาเพื่อประกอบ ที่จะได้ เป็นตัวเลขนำไปลุ้นเกี่ยวกับรางวัลนะครับผม ก็ไม่มีเจตนาที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับการพนันนะครับ นี่เป็นเพื่อความบันเทิงนะครับผม จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ อาจจะมี เป็น แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาลก็อาจจะคำนวณเป็นตัวเลขออกมานะครับ เพื่อลุ้นเกี่ยวกับรางวัลนะครับผม ก็มีแนวโน้มที่เข้าบ่อยนะครับ ผมเองก็ได้ดูสูตรนี้ได้ทำมาลองดูได้ ระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะครับผมก็ทำมาดูบ้างแล้วก็ส่วนมากจะเข้านะครับ หลุดก็ส่วนน้อยนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับที่ เป็นธรรมดานะครับ ก็ไม่มีสำนักไหนที่ว่าจะคำนวณออกมาได้เป๊ะได้ถูกทุกงวดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่แนวโน้มนะครับส่วนมากจะเข้านะครับ ตัวเลขแล้วแต่เราจะจับเอานะครับ ผมก็มันมีตัวเลขแบบว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมผมก็อยากมาแชร์แบ่งปันนะครับ ผมเพื่อท่านที่เข้ามาก็ได้รับชมได้ นำตัวเลขไปพิจารณาถ้าชอบก็พิจารณา เป็นแนวทางนะครับผม ครับก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ผมเพื่อได้จะเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเล็กๆเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ผมผมว่าจะเพิ่งเอาคลิปนี้ลง เพื่อโปรโมทเป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ ผมก็ ส่วนมากจะเน้นไปที่ แค่หวยรัฐบาลไทยเรานะครับ ผมก็เดือนหนึ่งก็แค่สองครั้งนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามลงเกี่ยวกับ แนวทางของ หวยลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยนะครับ ผมหรือว่าเป็น หุ้นนิเคอิอะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นก็ดูตามสภาพสถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าผมพอมีเวลาผมก็จะจัดทำนะครับ ผมให้ที่ท่านเข้ามาได้รับชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปที่ผมจะได้อัปโหลดคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมผมก็ยังยืนยันไม่ได้แน่นอนว่า สำหรับตัวเลขของการคำนวณใน หวยต่างๆนะครับผมอาจจะ ลงได้ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่เวลานะครับเป็นไปได้ก็จะพยายามนะครับผมแต่ส่วนหวยรัฐบาลเรา นะครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรามันมีแค่เดือนละสองครั้งนะครับผมก็จะพยายามลงตรงนี้นะครับให้ได้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม นะครับก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับมาลุ้นกันว่า แนวทางที่ผมให้ไปนี้มันจะเป็นประโยชน์บ้างไหมนะครับผมเพราะว่าผมตัวผมเองผมก็ได้ ทดลองด้วยตนเองมาแล้วนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะครับผมถ้าตัวเก่งให้ก็คือเข้าเต็มๆนะครับถ้าหลุดไปมันก็จะจะเข้าส่วนมากผมขออธิบายตรงนี้สักนิดนะครับส่วนมากผมจะคำนวณถ้าเป็นหวยรัฐบาลผมจะให้คำนวณเข้ามามีตำแหน่งแค่ห้าตำแหน่งนะครับ จะเป็นเลขกี่ตัวก็ช่างนะครับห้าตำแหน่งบางครั้งผมคำนวณออกมาได้ทั้งห้าตำแหน่งนี้มันไปเข้าอยู่ในรางวัลที่หนึ่งทั้งห้าตัวนะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเราจะไปประกอบการ ไป ลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมันอาจจะไปอยู่ในรางวัลที่หนึ่ง บางงวดก็เข้าสามตัวสี่ตัวห้าตัวก็เข้าบ่อยนะครับห้าตัวที่ผมให้ไปแต่อาจจะไปสลับตำแหน่งเอามันอยู่ตรงที่ว่าเราจะสลับตำแหน่งถูกไหมนะครับก็ตรงนั้นนะครับผม เลขหกตัวนะครับเลขหวยรัฐบาลแต่ว่าผมคำนวณออกมาได้แค่ห้าตัวนะครับผม นะครับแต่ว่าจะ บางงวดก็เข้าทั้งห้าตัวนะครับบางงวดก็อาจจะไปเข้าเลขหน้าสามตัวนะครับบางงวดก็อาจจะไปเข้าเลขท้ายสามตัวนะครับเลขท้ายสองตัวก็ส่วนมากก็เข้าบ่อยนะครับผมก็ยังเป็นแนวทางดีกว่าที่ว่าเออเราอยากจะ ลุ้นโชคนะครับลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนี้เราไม่มี ตัวเลขที่จะไปลุ้นนะครับไปซื้ออะไรไม่นึกไม่ออกอะไรประมาณนี้เราก็ ลองเข้ามาดูนะครับว่าผมให้ตัวไหนไปนะครับเก็บไปพิจารณาว่าคุณจะสลับเอายังไงแล้วที่ผมเรียงให้จะเอาตามผมไหมนะครับหรือว่าจะไปสลับกับเอาเอานะครับผมก็แล้วแต่นะครับผม ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มีโชคตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นงมงายนะครับเราก็ทุกอย่างถ้าเราไม่เสี่ยงมันก็ไม่ได้ลุ้นนะครับอันนี้เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมก็ไม่ได้ว่าให้กันถึงกันงมงายนะครับผมก็ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการที่ว่าเราจะพิจารณาเราจะหาตัวเลขที่ว่าเราจะไป นำไป เพื่อ ลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมอันนี้เป็นหลักของช่องนะครับผมที่จะให้แบบว่าเดือนละสองครั้งนะครับตามที่หวยรัฐบาลไทยเรานะครับผมนะครับแต่สำหรับ อย่างว่านะครับจะเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ หรือว่าฮานอยหรือว่าหุ้นนิเคอิอะไรประมาณนี้ ถ้าผมมีเวลาก็ผมก็จะพยายามจะนำเสนอนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตาม Subscribe นะครับผม แล้วก็ให้กำลังใจนะครับผม ดูว่าตัวเลขที่ผมคำนวณนะครับ ที่ผมให้ไปไปประกอบพิจารณาว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เข้ากับหลุด อันไหนมันเยอะกว่ากันนะครับผม อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ ลุ้นนะครับผม ก็อยากให้ โชคดีกันทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปที่ผมจะได้อัปโหลด ต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นแค่การแนะนำตัวนะครับผมว่าเป็นการเปิดตัวช่อง นี้นะครับ ตามแนวทางตามคอนเทนต์ที่ให้ก็คือแนวทางการคำนวณ ตัวเลขนะครับ เพื่อเป็น แนวทางเป็นข้อมูลเราไปประกอบการพิจารณา ลุ้น ถึงรางวัลนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามทุกวินาทีการรับชมนะครับผมครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีนะครับทุกท่าน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ